สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมต้อมไมมดนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ XPENG ในงาน Motor Expo 2024 นี้ครับ แน่นอนครับว่างานครั้งนี้นั้นเป็นการเปิดราคาอย่างเป็นทางการของ XPENG X9 รถตู้ MPV ไฟฟ้านะครับ ที่พวกผมเคยรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันไปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นพรีวิวแบบภายนอกแล้วก็ภายในพร้อมดูฟังก์ชันอะไรต่างๆ ราคาครับบอกให้ทุกคนได้ทราบกันก่อนครับ เปิดตัวมาแล้วราคาอยู่ที่ 2,790,000 บาทนะครับ ซึ่ง XPENG X9 คันนี้นะครับ ฟีเจอร์เด่นๆ ของรถตู้เนี่ยเขาถือว่าเป็นรถ Ultra Smart Coupe MPV คือเราเห็นเป็นรถตู้ไฟฟ้านั่นแหละ แต่ว่ารูปทรงของเขาจะมีความเป็นคูเป้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ออกแบบได้รับแรงบันดาลใจจากพวกยานอวกาศนะครับ จึงทำให้มีความรู้สึกล้ำสมัยแล้วก็มีเอกลักษณ์ผสมผสานความสะดวกสบายกับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานได้อย่างลงตัวนะครับ คันนี้เองนะครับมิติตัวถังความยาวของเขาอยู่ที่ 5,293 มิลลิเมตรครับ ความกว้าง 1,988 มิลลิเมตรและความสูง 1,785 มิลลิเมตรครับ มีระยะฐานล้อยาวอยู่ที่ 3,160 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งไฮไลท์เด่นๆของคันนี้นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็น fully feature 800 โวลต์นะครับแบตเตอรี่นะที่เป็นซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับ กินไฟกระแสค่อนข้างที่จะต่ำแล้วก็ความร้อนสะสมน้อยครับ รองรับการชาร์จ DC สูงสุดถึง 330 กิโลวัตต์ครับ ระยะการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งครับ 680 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ครับ และที่สำคัญครับ ตัวนี้แม้ว่าจะเป็นรถคันที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยาว แต่ว่ามีมุมเลี้ยวหรือว่าวงเลี้ยวนั้นแคบมากครับ เพียง 5.4 เมตรเท่านั้นครับ เพราะว่าเขามาพร้อมระบบเลี้ยวแบบ 4 ล้อแบบอัตโนมัตินะครับ ที่เรียกว่า Standard Active Rear Wheel Steering ครับ ซึ่งทำมุมเลี้ยวถึง 5 องศาครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับ ระบบช่วงล่างของเขาเป็น Dual Chamber Air Suspension ครับ และมาพร้อมระบบมอเตอร์เดี่ยวในการขับเคลื่อนแบบล้อหน้าครับพละกำลัง 235 กิโลวัตต์ แรงบิด 450 นิวตันเมตรครับ เร่ง0ถึง100 ใน 7.7 วินาที และความเร็วสูงสุดของคันนี้อยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวถ้าหากได้โอกาสครับ ผมจะพาทุกคนไปพรีวิวแล้วก็ลองขับคันนี้ แต่คันนี้ที่นำมาโชว์อยู่ในงานนะครับ เป็นพวงมาลัยซ้ายยังคงเป็นเวอร์ชันในประเทศจีนอยู่นะครับ เวอร์ชันไทยพวงมาลัยขวายังไม่มี มีสีดำคันนี้นะดำเบาะดำ มีเบาะเขาเรียกไม่เป็นเบาะสีเทาอะแต่จริงๆคือมันดูคล้ายๆสีขาวนะฮะ แล้วก็จะมีสีขาวเบาะ coffee ด้วยนะครับ ที่เราสามารถเลือกชมแล้วก็ดูได้ ใครสนใจสามารถที่จะสั่งจองได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ในราคา 2,790,000 บาทนะครับ สิ่งที่เราจะได้มาด้วยเลยจาก XPENG X9 คันนี้นะครับ ก็คือเป็นฟรีติดตั้ง wall charge ครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปีครับ แล้วก็มี Portable Charger 1 ชุดครับ การรับประกันตัวรถครับ อยู่ที่ 5 ปีหรือ 120,000 กิโลเมตรครับ การรับประกันแบตเตอรี่และมอเตอร์ระบบขับเคลื่อน 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรครับ นี่นะครับเป็นไฮไลท์เด่นๆ จาก XPENG ในรอบนี้ นี่เป็นการเปิดราคาของคันนี้ ส่วนอีกคันครับ ที่ทำการตลาดในบ้านเราก่อนหน้านี้คือ XPENG G6 ซึ่งเป็นรถยนต์ SUV สไตล์คูเป้เช่นเดียวกัน เราเคยพรีวิวภายนอกภายในลองขับให้เรียบร้อย คุณสามารถไปลองชมรีวิวของพวกเราเพิ่มเติมได้นะครับ มาสัมผัสได้ คุณอยากจะมาดูว่าคันจริงเป็นอย่างไรนะฮะอยากมาดูซิว่าเนี่ยโดยเฉพาะ XPENG X9 คันเนี้ยที่วงการตลาด MPV ในประเทศไทยตอนนี้ค่อนข้างที่จะคึกคักต่อสู้กันเยอะเลย เราเห็น Zeekr 009 ออกไปแล้วนะครับ ราคา 3 ล้านต้นๆนะฮะเราเห็น Denza D9 นะครับ 2 รุ่นที่ออกไปนะครับ ราคา 1.99 แล้วก็ 2.69 ล้านบาทครับ แต่ตัวนี้ครับ XPENG X9 แพงขึ้นมากว่า Denza D9 รุ่น All Wheel Drive อีกประมาณ 100,000 บาทนะครับ เรามาลองเลือกมาลองสัมผัสดูเราจะชอบตรงจุดไหน ตัวนี้ก็จะเด่นเรื่องเทคโนโลยีแบต 800 มีระบบช่วยขับขี่ มีระบบ IT อะไรต่างๆ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ มีการพับเบาะหลังนะฮะเบาะแถว 3 ด้านหลังให้แบบราบเรียบไป ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะฮะ เชิญมาชมที่บูธของ XPENG X9 สนใจมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของมาลองสัมผัสก่อน ก่อนที่จะจับจองก็ได้ครับอ่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เดี๋ยวเราติดตามกันต่อว่าเราจะพาทุกคนไปที่บูธไหนกันต่อครับ